<laughs> มาเร็วลูก มาเร็ว ชนแล้วนั่นน่ะ เอ้ยเป็นอะไร ฮะแกล้งไออีกแล้วเราอะ แกล้งไอเหรอ เอ้ยมาเร็วมาหาแม่มา ตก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  แกล้งไออีกแล้วเด็กแกล้งไอ อาถ่ายไปให้ป้าพายกับป้าเมย์ดูเร็ว ให้ป้าพายกับป้าเมย์ดู เฮ้ยใคร อะเอ๋น้ำอิงจ๋า น้ำอิงขา จะไถไปไหนนู่นน่ะ อะ เอ๋น้ำอิง อะโหล น้ำอิงมองอะไรลูก มองอะไร น้ำอิงมองอะไรคะ ทำไมทำหน้าอย่างนั้นนะลูก หืม มองอะไรลูกหืม จ๋ามองอะไรคะ จะไปไหน